ก่อนรับพรตั้งใจฟัง เรื่องของ ธรรมชาติธรรมดา วันคืนก็มีการ ล่วงไปล่วงไป จนมันจบ ขึ้นปีเก่าขึ้นปีใหม่ แล้วแต่ว่าเป็นมนุษย์ของโลก จะเป็นเมษาก็ดี เป็นมกราก็ดี วันสงกรานต์ก็ดี แล้วก็ผ่านไปผ่านไป ทางพระบอกว่าวันเกินล่วงไปล่วงไป วันนี้เราทำอะไรอยู่ ส่วนหนึ่งของสังขารก็คือว่า มีการศึกษาหาความรู้ความเข้าใจในชีวิต และประกอบกิจเกี่ยวกับเรื่องอาชีพการงาน แล้วก็ นอกจากเรื่องสังขารร่างกายดูแลแล้ว พระเจ้าแสดงว่า เรื่องของสังขารร่างกายนี้ไม่ว่าท่านหรือใคร มันมีเรื่องของธาตุน้ำไฟ ซึ่งสามารถใช้ได้ระยะหนึ่ง เฉลี่ยประมาณ100 ปีสมัยพุทธกาล นานเข้านานเข้า ประเทศเจริญก็ยาวนานประเทศไม่เจริญก็สั้นลง จะรวมความว่า ยุคนี้ไม่ค่อยถึง100 ปีกันแล้ว แล้วเป็นไง พุทธเจ้าทรงอย่างรู้ว่า เรื่องของตัวเรานี้ ตัวกายนี่เป็นของพ่อของแม่เขา ส่วนตัวเราทุกท่านทุกคนนั้นเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เราเคยเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้ว เราก็รู้ไม่ได้ แต่รู้ได้แค่ว่าเมื่อเกิดในโลกนี้ ซึ่งมีหลายทวีปหลายประเทศหลายลัทธิหลายศาสนา การเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่ของง่ายแล้ว แต่การเกิดพระศาสนานี่ยังยาก การทานทำบุญทานเล่นภาวนาก็ยังยาก เพราะฉะนี้แม้ชาวพุทธเราทั่วไป เพราะว่าการห่างเหินต่อธรรมะธรรมโมนั้น จึงไปกังวลเรื่องของสังขารร่างกาย เรื่องการอาชีพการงาน แต่ว่า เมื่อเป็นยุคที่มี โรคระบาดแล้ว เทียบส่วนแล้ว เราก็มีการระวังป้องกันตัวส่วนหนึ่ง แต่ ที่เมืองไทยเราเนี่ย จนบัดนี้ คนตายรู้ยังไม่ถึง ยังไม่เกินร้อย แต่ทุก ปีใหม่ก็ดีสงกรานต์ก็ดี ทั้งนี้ทางการก็ป้องกัน กำชับชาประชาชนระวัง โรคครั้ง เขาเรียกว่า แผ่นดินไหวสองครั้ง ปีใหม่กับสงกรานต์นี้ คนตายรถชนกันตกถนน เรื่องของมาในทางรถนี่ จะมากมาย ก็เพราะว่าคนประมาท มันก็เลยพลาดพลั้งมาก แต่ว่ารวมความแล้ว ทาง เรื่องของจิตใจแล้วท่านถือว่า เรื่องกายเป็นของใช้ชั่วชาติหนึ่ง สำคัญคือเรื่องจิตนั้น เพราะว่าอยู่โลกวิญญาณนี้ มันยาวนานมากกว่าร่างกาย คนสามัญก็ไม่ค่อยเข้าใจ จึงหาแต่เรื่องของ เกี่ยวผลประโยชน์ทางกาย เรียกว่าอิ่มกายเย็นกาย โรคทางบันเทิง เรียกว่ามันความสุขทางกาย แต่ว่าเมื่อเรา เป็นชาวพุทธที่ศรัทธาแล้ว จึงแบ่งทรัพย์มาทำทานบ้าง เอาตัวเรารักษาศีล ไว้ภาวนาบ้าง แล้วแบ่งเวลา ภาวนา เพื่อจะรู้ได้ว่าจิตกับกายนี้ มันคนละส่วน ตัวกายเป็นเครื่องใช้ ตัวจิตเป็นผู้บงการ ถ้าเขาไม่รับการอบรมทางศาสนาแล้ว จิตก็จะไปทางด้าน ไปต่ำง่าย ไปทางโลภทางโกรธลงง่าย แต่เป็นอย่างพุทธจะรู้ว่า เมื่อทำตามกิเลสแล้วจิตมันต่ำลงต่ำลง เมื่อทวนกระแสกิเลสให้ทานมากจิตก็สูงขึ้น รักษาศีลเจริญปัญญาจิตสูงขึ้น ศึกษาภาวนาจิตสูงขึ้น เมื่อแต่วันเดือนปีจิตเราสูงขึ้นอย่างนี้แล้ว อยู่ก็ได้ ไปก็ดีเพราะโลกวิญญาณนั้น มันอาศัยบุญเก่า ถ้าใครมีบาปก็ลงต่ำอย่างที่ว่าจิตต่ำก็โลกหลง ใครบุญก็จิตสูงขึ้นโลกหลงเนี้ย เมื่อเราได้ใจจิตเราสูงแล้ว อยู่ก็ได้ไปก็ได้ ก็มีความมั่นใจหน่อยหนึ่งนั้น นอกจากเรื่องของทางโลกแล้ว ทางธรรมานี้ ก็ในเมื่อคนเกิดมาในโลกนี้ มันก็มีเกิดขึ้นอยู่ตลอดไป ระยะสิ้นปีเก่าก็ในใหม่นี้เป็น มกราแล้ว สงกรานต์นี่ก็ตาม ให้เราพิจารณาตัวเองว่า เรามีบุญกุศลที่สำรองไว้ดีแล้ว และฐานะก็เป็นไปตามสมควร อย่างไรก็มองหน้าก็ไม่หวัง มองหน้าไม่ความสุข เรื่อง เป็นเรื่องกำไรชีวิตของพวกเรา แล้วก็ตอนนี้เจ้าภาพทำบุญนี้ก็เรียกแผ่กุศลสมดุลยัง อย่าเป็นคนตนของตนสู้ไป ยะถา